ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว งามบอ วิดีโอวิดีโอวิดีโอ มาถึงก็ถ่ายรูปกันแล้วมูนี่นี่
จังไหนจังว่าอ้วน
สาวๆครับสาวๆนี่สาวๆ บ่าสาวละมีผัวกันหมดละ อืม อันนี้เจออส นี่ อันนี้อันนี้พอมแพมแต่จะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อชูใจ คนนี้ชื่อมานะนี่ โอ้ ฮะ วันนี้น้องมานะมาพร้อมกับสีชมพูเลยเว้ย ป้าจะ เหลือแต่เตียวในตัวเดียวลงเนอะวันนี้นะ ฮะ อ๋อเดี๋ยวรอเจ๊มาก่อน ไม่รู้เหมือนกันอะถามน้องเขาเลย น้องเข้าเข้าน้ำได้ไหมครับ เออ ตอนกลางคืนนี่มันยังหนาวอยู่ไหมเนี่ยไม่หนาวแล้วมั้ง ไม่หนาวใช่ไหม <laughs> นี่แหละโดดลงน้ำเลยแหละ ไปไปดูห้องดีกว่า ปาโซ อันนี้คือพูลวิลล่าเขาใหญ่เนอะนี่นะ พูลวิลล่าเขาใหญ่ อันนี้ห้องน้ำอ่ะ เอาแล้วกี้ห้องนอนมันขึ้นเข้าตรงไหนวะ เดี๋ยวไปดูชั้นบนไปดูชั้นบนก่อน ป๋าต่อ โอ้ถ้าทำมีโคโยตี้มาตัวละสิบคนให้คืนเนาะ ปัดโทษพอนะ ห้องนอนห้องนอน ห้องนอนครับ บรรยากาศ ปุ่นยังไทยโหไปแล้วแต่ฮะปะ นี่บ้านลายครับโอ้ สาวว่ายน้ำเบิดเจอกัน จ๋า โบกมือได้นะ อันนี้เมียผมนี่เสื้อแดงนี่ พูดนั้นทองคำ ทองคำโบกมือ อันนี้ทองคำนี่ทองคำนี่ นี่ อายุหกสิบสองละอายุเพียงตัวเลขนี่พอการแต่งตัวซะก่อนพอโซ่ เออ ไปละลงไปละ หิวเหล้าแล้วเว้ยมีด่านฟ้านำเด้ ปะฮ้อนตีน โอ้มีจัดบนตัวเองแต่ขี้ขานขึ้นเราฮ้อนตีน ลงก่อน ฮ้อน อ่าตัวโตโหมาเนี่ย คืนนี้แค่จะหูเรื่องอยู่เด้อเดี๋ยวนี้นะพอแล้ว อ๋อเดี๋ยวเจอมาเชลกู เออเดี๋ยวไป ช่วยน้องๆขนของก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มเกาหลีหิ้งยืนกันเหรอโอ้นี่นี่หนุ่มเกาหลีผมเลยนี่นะ แต่ว่าผมสีสีชมพูวันนี้ผมสีม่วง <laughs> ไปไป เดี๋ยวยกของก่อน เสบียงเสบียง อืมใส่เดี๋ยวมาเลย
ร้อยเอ็ด ได้ได้ได้ อ้าวลงโลดวันเนี่ย
เอออ่ะ จบพิธีการนะครับผมเออ เออ
เบื้องหลังบ่
เออเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังนี่เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง เออ
มันนี่เอาไหมมันนี่ตั้งติ๊กต่องไหม
ไม่เอาอ่ะอาย
เมื่อคืนยังเห็นถ่ายจน ไอ้มันนี่ได้แนนมาดิเอาเรื่องมาเพลง
บ่แม่นแนว
บ่แม่นแนวบ่แม่นแนว
อ้าวซุ้มนั่นเหรอเอาไหมล่ะน่ะซุ้มนั่น
ทองคำมาทองคำเอาทองคำมา
ทองคำเอาไหมเอาสักเพลงไหม ทองคำ
ทองคำ
เอาไปอวดสาวเด้
เออ
เออเผื่อมีสาวไง ได้เอาไปอวด
ยังยังไม่ได้ไปลอดซุ้มเจ๊
ฮะ
ยังไม่ได้ไปลอดซุ้ม
เนี่ย
เขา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 ปรับปรุงพอดี
พระบาทปรุง
จะจะไปอยู่นั่นแหละจะไปลอดซุ้มอย่างเดียวเลย
เว้ยก็ไปรอดรถไหนแก้วกูล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแก้วใส่เจนะ
ไปไป come on เร็วๆ
อันนี้คือถ่ายอะไร
เดินไปเอาแก้วเจ๊มาก่อน
อันนี้คือถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายอะไรเนี่ย
วิว
เบื้องหลังไงเบื้องหลังไง
อันนี้มันเรียกว่าอะไรวะฟองเหรอ
ฮะ อะไรนะ
อันนี้อะไรวะใช่ไหม
คือใคร ตรงใหม่ใช่ไหมครับเจ๊
ฟองเหรอ
ฮะไม่ต้องอันนี้แหละ
ถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ อันนี้นี่ยูทูบเบอร์นะนี่ยูทูบเบอร์นะนี่อ่า
คนดูกี่คน คนดู
สามพันคน
สวัสดีคนดูสามคน
อ่า ไม่ ช่องพี่มีคนดูทั้งสามพันคนเลยนะติดตามอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้น่ะ
เอ้ยมีจริงสามพันจริงๆ
สวัสดีสวัสดีครับคนดูสามคนถ้าไม่มีคนดูผมจะเลิกแล้วนะไอ้ก๊อฟ
อันนี้ถ้าผมไลฟ์สดไปเลย อ้าวเดี๋ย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 วโอ้มันนี่ใจเย็นๆมาก่อนมาก่อน
พ่อยังไม่หายใจ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียงอายุก่อนหกสิบสองอันนี้เท่าไหร่ ยี่อะ ยี่สี่วันนี้สิบสี่เอาหมด อ้าวพร้อมยังพร้อมยัง เออสองสามไปไปเลย เฮ้ยมันนี่นำเว้ยมันนี่นำเว้ยใครแตะก่อนใครแตะก่อน โอ้ เด็กเด็กกับพ่อ พี่ตั้มบอกจ้างแพ้คนละร้อย
ละ ได้ป่ะเว้ย โพสแล้วโพสแล้ว เดี๋ยวโอนตังก่อนแช่ให้แน่แช่เขาลง ติ๊กต็อก เออแช่เขาไลน์แล้วไปโหลดดาวน์โหลด
ต้องบันทึกบรรยากาศเก็บไว้
ไม่ใช่
วิดีโอนะเจ๊วิดีโอวิดีโอ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรชาติ
ใช่ บันทึกไว้บันทึกไว้เดี๋ยวผมจะตัดต่อแบบดีๆส่งให้เลย อ่า
เสื้อหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
รับรองว่าสวยแน่นอนครับ อ่า ใช้มันคุ้มค่าหน่อยซื้อมาตั้งแพงโทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ยวเอาใหม่ต้องแชร์เป็นวิดีโอ เปิดใจคือเรานะ
เออน่ะ มีเรา
อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปครับสวัสดี